สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมครับกับเกมอ่ะวันนี้คุณอยู่กับผมนะครับกับเกมอยู่บ้านอืมไม่ใช่ไม่รู้เกมอะไรละจำไม่ได้
Specialists have located the epicenter in the downtown area.
<laughs> วันนี้เป็นที่ สิบสามเมษายน เป็นวันสงกรานต์ กูไม่ได้ไปเล่นด้วย แม่งเสียงดังมาถึงบ้านกูเลย มา ไม่มีสงกรานต์เล่นเล่นในนี้ก็ได้วะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดูกันก่อนครับ เกมนี้ก็คือเกมเล่น รถไปตามทางนี้ครับโอเค นี่ครับวิธีการ การบังคับนะครับโอเคไปเลยไปเลย มันยากตรงไหนวะเกมเนี้ยเห็นพี่เอกบอกยากนะเดี๋ยวผมรอให้ดูยากตรงไหน <laughs> แม่งเผลอๆเลยหน้าแตกตายเลย อ่านี่นี่นี่โจแล้วโจแล้วเห็นไหมโจไหม เอื้อจวน โอเคเรามาเริ่มอันนี้เลยดีกว่า อ่ะผมไปดูของพี่เอกมานะครับ เอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์เดี๋ยวผมโชว์ <laughs> เอาเฮ้ยเฮ้ย โอ้เมื่อกี้มันติด กูตีลังกาไม่ได้เลยนี่ โอ้เดี๋ยวกูโชว์ใหม่เดี๋ยวโชว์ใหม่เดี๋ยวโชว์ใหม่ถ้าตายอ่ะ
Seriously?
ไม่ทันแล้วล่ะมันมีจุด save เลยนะครับ อืม เอ้ยจะเอาเหรียญเอ้ยจะเอาเงิน เย้เล่นท่าเล่นท่า เล่นท่าด้วยเล่นท่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปปรับเสียงนิดนึงครับ โจ้ ยกโล เอ้ย มันยากตรงไหนไม่ที่ลังกาโชว์เลยเมื่อกี้
Come on, baby.
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบ เมื่อกี้ผมหยุดอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ยโอ้โหนึกว่ามันถัง อ่าน โจ โจโจ โย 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 นี่ Sound Music อ่าอ่าเล่นต่อเล่นต่อ play game อุ้ย ตกใจหน้านะครับ <coughs> มาเริ่มกันเลยดีกว่าก็เก็บเงินได้นะครับ นี่ยกล้อโล ยกล้อ ให้ดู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  เกมนี้ก็ไม่รู้ว่า ทางแถวบ้าน แถวยังหาซื้อได้อีกหรือเปล่านะครับของพวกคุณเนี่ย นะครับ นะครับหาซื้อก็ยากพอตัวอยู่นะครับ นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไง เป็นไงพี่เอกอ่าพี่เอกถึงกับเงิบเดี๋ยวแม่งก็มีคนมาด่ากูอีก <laughs> นะครับอย่าดราม่ากันนะครับ เอ้ย เอ้ยตำรวจเดี๋ยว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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ย อือหือ เดี๋ยวโดนตำรวจเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน มีด่านหนึ่งอะที่ผมผ่านไม่เคยได้อะ เอาแล้วทำไมแบบนี้ผมมาอย่างนี้วะ ไม่เป็นไรครับยังผ่านได้อยู่ เอ้ย เฮ้ย วันนั้นผมเล่นอย่างนี้เหรอวะ น่าจะใช่มั้ง จำไม่ได้เลยว่าผมขี่ทางนี้ อ๋อเก็บเงิน เอ้ยจำไม่ได้เลยว่าวันนั้นผมมาทางนี้ ช่างแม่งครับ โอ้ยเหี้ยตกใจ เอ้ยเย้ ตอนนี้ต้องสต็อปนิดนึง โอ้ยตกใจ เอ้ยบ้านผีสิงครับผีจีนผีจีน หืมถึงกับหลอนกันเลยทีเดียวนะ ไม่รู้ทำไมผมรู้สึกหลอนนะเนี่ยหลอนจริงๆยกล้อเอ้ย ได้เหรียญเอ้ยได้เงิน โอเคได้อู้ได้ห้าดาว กูได้ดาว โหได้ห้าดาวอ่ะ ห้าดาวเลยนะเนี่ย เฮ้ยได้ห้าดาว เฮ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูดีกว่าห้าดาวแถวบ้านทุย ห้าดาวโรงแรมห้าดาวหรืออะไรห้าดาวต่างๆนี่มันต้องอย่างนี้ครับ พี่เอก นี่อันนี้มันด่านเดิมหรือเปล่าวะเนี่ย เออว่ะ แต่มันคนละเอ้ยแมปเดิมนี่มัน เนี่ยอยากได้ข้างบนอ่ะทำยังไงวะ เหรียญข้างบนเอ้ย นี่นี่สเต็ปสเต็ปเทพโชว์ก่อนโชว์ก่อน โชว์ โชว์สเต็ปเทพก่อนนะครับใครดีใครเด่นใครดีใครได้อะ อืม เออน่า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  อันนี้เดี๋ยวผมจะไม่อันนี้ละ ลองดู เนี่ยยกล้อได้สบายสบายอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงอย่าเตะกล่องลงมาหากูนะเดี๋ยวกูขึ้นไปตบ เอออันนี้ไม่โดนใช่ไหมโอเค อืม อืม สี่ดาวดีไหม ห้าดาว ห้าดาวเว้ย มาด่านต่อไปครับ นี่ครับผมไม่ได้เปลี่ยนรถอะไรเลยนะที่ใช้รถคันเก่านะเนี่ย คันที่แบบเขาให้มาแค่นี้เลย เป็นอะไรที่ โคตรเทพอ่ะ ที่พี่เอกนะพี่เอกขนาดเก่งกว่าผมแต่ไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวมีคนบอกว่าผมโม้ใช่ผมโม้ครับ แต่แบบพี่เอ้าลืมเงิน นี่มีมีสโลว์ด้วย คือพี่เอกเขาเก่งจริงครับ แต่เก่งเรื่อง survival นะ คือแบบแกเก่งจริงอะแกเอาตัวรอดตายศูนย์ครั้งอะบางมาก แบบน้อยสุดอะเอ้ยแกแกไม่ค่อยตายนะ เออแกอายุยืนทุยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยแต่อายุยืนก็ดีนะ เอ้ยไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอา นี่ยังเปลี่ยนได้ยังเปลี่ยนได้ ตอนแรกอยากตีลังกาเมื่อกี้เปลี่ยนใจกับคนไทย คนมันหลายใจเว้ย ยกล้อยกล้อ เอ๊ะหลับ ง่วง กำลังจะโชว์อยู่พอดี ไม่ได้แล้วครับสี่ดาวเนี่ยผมว่าผมไม่ได้เลยนะ
Let's go!
Let's go ผมไม่น่าเลย โอเคยังได้อยู่เอ้ย ตกใจ แหมยกล้อยกล้ออ่าน ใครอยากดูของพี่เอกก็ไปดูได้นะครับ มอไซค์ฮานหยาบเขียนไปอย่างนี้ก็ได้หรือเขียน อ่า ชื่อเกมนี้ไปก็ได้ครับ ไม่โดน โอ้โห ไม่โดนเงินเนี่ย ผมลืมทุกครั้งเลย เล่นสองครั้งเนี่ย เล่นครั้งนี้ครั้งที่สองมันจะลืมทุกครั้ง ทำไมวะ คือไม่ได้เล่นนานแล้ว ไม่ได้ โอ้ยนี่ นี่สเต็ปเทพ
Not again!
นะครับ สเต็ปเทพเขาเรียกอะ เอ้ย เอา <laughs> กู กูสาชะลอเลยนะเนี่ย โอเค สามดาวแน่นอน หรือน้อยกว่านั้นนะครับ อ่า อ่า เอ้ย เสียงอะไรวะ เอ้ย เอ้ย เหี้ย ข้างหลัง ข้างหลัง โอ้โห มาถึงนี่เลย กูมาถึงนี่เลย เอ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง มึงจะมาเล่นท่าอะไรลูก ข้างหลังมึงอะเอ้ย นั่นนะข้างหลัง เออ อืม สามดาวจัดไป เคยมาอวดก็ได้นะครับว่าได้ห้า ห้าดาวเยอะๆ เพราะผมเพิ่งเคยเล่นเท่านั้นเอง สี่ดาวว่ะได้ไงวะ โอเคมาด่านต่อไปกันเลยครับ ไปเลยเพื่อน อ๋อเดี๋ยวเหยียบตายเลยนกนี่ อ้าวอ้าวเฮ้ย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  อ๋อ อืมอ่า เสียงรถนะ เอ้ยโอ้โหเกือบเกือบเอ้าเหรียญเงินเงินเออเกือบตก เงินอะเงินเงิน ยกล้อหน่อยอ่าน โย นี่นี่ เอ้ย ใครมาปิกนิกครับ
Bonehead.
เอาอีกแล้วเหรอวะเนี่ย เอ้า ไม่มัน โอ้ มันติดอะมันติด มันติด มันติด เดี๋ยวต้องถอยหลังก่อนนะครับ ไม่ได้ห้าดาวกันเลยทีเดียว ผมไม่ถอยหลังแล้วครับ ผมไปเลยนี่แหละครับ ให้โดนให้ถึง เจอ ไม่ถึงกูจะเอาเงิน เข้าใจไหม กูจะเอาเงิน โอ้ไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรครับ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าจะ อันนี้ผมทำเล่นๆครับ ที่จริงคือ อืม ไม่น่าเลย เอ้า กูพอไปกด spacebar เชี่ยเอ้ย เอาเหี้ย เอาเหี้ย กูมาจ่ายอะไรตรงนี้ เดี๋ยวกูเล่นใหม่ เอาแล้วกูไปเหี้ย อย่าโดน อ่า กูโล่งเลย ไม่ได้ขี้นะ โอ้แม่งเอ้ย จะเทพทั้งหน่อย บัดดีนมนม โอ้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 เหนียววิสี โดน โดนด้วยวะ เอา หุย เริ่มไม่ดีแล้วครับผม เดี๋ยวผมขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนเวลาเล่นเล่นด่านนี้เสร็จนะครับ แบบนี้เสร็จนะครับ โอเค งาน โอ้ยอย่าอย่าเอ้า ไอสัตว์ อะไรวะ กูบิดเต็มที่นะครับพี่น้อง โอ้ย อะไรวะเนี่ย สามดาวแน่เลย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเล่นใหม่นะครับ มันไม่ได้ครับมันไม่ได้เฮ้ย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 ใครวะใครวะ เฮ้ย เอามึงทำให้กูหน่อย เอาแล้วมึงไปได้ไงวะ เฮ้ย มัน เอา อือ เดี๋ยวครับแข่งกับบอทครับแข่งกับบอท บอทแม่งหน้าตาเหมือนกันเลย ตอนนี้เรานำบอทอยู่ครับ ไม่เคยคิดว่าจะ ได้นำนะครับ โอ้ ตอนนี้เรานำบอทอยู่ครับ ปิกนิกกันอีกแล้วนะมึง ได้เงินได้เงิน นี่เมื่อกี้เอาล้อมากันไว้ โหชนะบอทครับผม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  บอทแพ้ทางกูเลยทีเดียว เฮีย ไปสปีดเลยเออ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเออ นี่ นี่ โอเคโอ้ กี่ดาวครับกี่ดาวครับ ห้าดาวอีกแล้วปึ๊ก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 แก้วเพลงขึ้นตื้อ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 เตื้อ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 โยโย่
You know I'm mobbing with the D R E.
โอเคครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ลาก่อนมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก่อน หนุกหนุกเริ่มหนุกแล้วครับ มันก็ด่านเก่านี่ว่ะ ความยากคงต่างกันนะ อุ้ย ตาถลน อืม ไปครับไปครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืมโอ้ย
Hey, you.
มึงจะกว้างมาทำไม อันนี้ครับอันนี้ครับ เกือบไปครับ ไปครับไปต่อครับไปต่อ เกมนี้นะครับเลืออ่าซื้อกันได้นะครับ บอกไปแล้วนี่หว่า จะบอกทำไม เออ ไปต่อไปต่อ อ่าน โอเคโอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืม ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เมื่อกี้ ผมไม่อยากจะเล่นท่าก่อนนะครับ ไม่อยากจะเล่นท่ายากไงครับ <coughs> ท่ายากเลยหวา ครับโอเคเดี๋ยวเล่นอย่างนี้ไปก่อนละกัน โอ้เสียรถเสียรถมาก เสียรถอะไรวะเสียว มาแล้วครับ นี่บ้านผีสิงบ้านผีสิง โอ้โห บ้านผีสิง <laughs> เอาไปเอาไป อ๋อ อ๋อตำรวจมาเป็นอะไรเนี่ย ครั้งนี้ต้องผ่านนั่นไง โอเคครับ โอเคได้กี่ดาวมาดูกันก่อนนะครับผมได้ห้าดาวไปสามครั้งใช่ไหม หรือเปล่าวะจำไม่ได้ ใช่ อันนี้ได้ประมาณสี่ดาวมั้งสี่ดาวสามดาวโอ้ไปเก่ง ครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืม like and subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เย้
It's the one and only D O Double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you suckers.
What, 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 what?
So put something in the air then.
Blaze it up, blaze it up.
Put it in the air. Yeah.
Sup, Snoop?
Top dog, bite them all, yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up. C P T, L B C, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club.